สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบหนึ่งคันนะครับอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีให้เลือกถึงสี่สีมีสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินและสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเหลือราคารถเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยที่เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าจังหวัดชลบุรีเลยผมใช้แคมเปญออกรถฟรีดาวน์นะครับก็คือลูกค้าออกรถใช้เงินศูนย์บาทเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าด้วยแคมเปญที่ผมจัดให้กับคุณลูกค้าในวันนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยน่าสนใจแค่ไหนแล้วก็น่าใช้แค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ XL Plus มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับและเกียร์ธรรมดา หก สปีด สำหรับด้านหน้านะครับก็จะได้ดวงไฟคู่หน้าขนาดใหญ่นะครับ ที่จะมาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเป็นระบบโคมแบบ multi-reflector ป้องกันการไฟแยงตานะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าดีไซน์ Next Gen ขนาดใหญ่ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ สำหรับด้านข้างนะครับได้คิ้วล้อแบบแนบขนาดสามนิ้วนะครับ สีดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะครับ รับกับตัวล้อนะครับขนาดสิบหกนิ้วเป็นแม็กอลูมิเนียมอลลอยลายหกก้านคู่นะครับ ใส่ยาง Bridgestone ให้กับคุณลูกค้าสเปคยางจะเป็น สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับระบบเบรกคันนี้ก็จะเป็นหน้าดิสหลังดัมนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับได้บันไดข้างจากโรงงานด้วยเนื่องจากเป็นรถทรงสูง บันไดเนี่ยก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับเป็นสีดำดูแลรักษาง่ายนะครับพร้อมร่องระบายน้ำได้นะครับทำความสะอาดก็ทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายด้วย กระจกมองข้างนะครับสีดำนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วก็เป็นระบบปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ มือจับนะครับเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับกันรอยขีดข่วนได้ดี มีติดตั้งฟิล์มให้กับคุณลูกค้านะครับเลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับ ติดตั้งกันสาดประตูให้กับคุณลูกค้า สำหรับด้านหลังนะครับใส่กระบะ liner ให้กับคุณลูกค้านะครับเป็นของ Ford แท้นะครับ ความหนาก็จะหนากว่าพวก Max Liner หรือ Hino Liner นะครับ ขอบท้ายกระบะมีขอบให้ด้วยนะครับจากโรงงานเผื่อคุณลูกค้าพาดของพิงของหรือว่าวางหรือนั่งต่างๆได้เลยนะครับ สำหรับท้ายนะครับก็จะมีบันไดเหยียบขึ้นสำหรับหยิบสัมภาระด้านข้างให้กับคุณลูกค้านะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ สำหรับโมเดลใหม่คันนี้โมเดลสองศูนย์สองสามนะครับ มาพร้อมกับ เพิ่มเติมตัวกันชนท้ายให้กับคุณลูกค้านะครับคันนี้ลูกค้าต้องการเป็นกันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถก็สั่งทำสีได้นะครับ ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี มองเห็นจากระยะไกลนะครับแล้วก็ได้ความสว่างในขณะที่ใช้งานเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับเห็นได้ชัดเจน ตัวโลโก้ผมเพิ่มเติมตัวกล้องมองหลังให้กับคุณลูกค้านะครับ ภาพจะไปปรากฏที่จอกลางนะครับเป็นภาพสี ซ่อนอยู่หลังโลโก้ กล้องหลังตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น Ford Ranger ต้องเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นไปนะครับถึงจะมี แต่คันนี้เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ สำหรับภายในนะครับคันนี้เปิดแคปได้นะครับเปิดได้กว้างเกือบเก้าสิบองศาเปิดได้ทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับขี่นะครับเมื่อเปิดแคปแล้วเนี่ยเราก็สามารถขึ้นลงตัวรถได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับหรือว่าขนของขึ้นขึ้นลงลงก็จะทำได้ง่ายขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับการออกแบบดีไซน์ภายในนะครับก็จะเป็นคอนโซลกลางสีเงินให้กับคุณลูกค้านะครับได้สไตล์สปอร์ตให้กับคุณลูกค้านะครับ พร้อมพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมี multifunction ที่พวงมาลัยปรับเครื่องเสียงได้นะครับหน้าจอกลางนะครับเป็นหน้าจอสีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วเป็นแบบทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อพวกแอปพลิเคชัน Ford Plus ได้ Android Auto Apple CarPlay นะครับ อย่างแอปพลิเคชัน Ford Plus เราสามารถสั่งล็อกรถหรือปลดล็อกจากมือถือได้เลยนะครับ และจอเรือนไมล์เป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับขนาด แปด นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับสำหรับช่องกลางด้านล่างก็จะมีช่องชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี ให้กับคุณลูกค้า ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้า พรีเมียมนะครับเนื้อละเอียดไม่เก็บฝุ่น ทรงเบาะจะเป็นแบบ bucket seat โอบกระชับนะครับทำให้ผู้ขับขี่ขับขี่ได้มั่นใจยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับในกรณีที่ใช้ความเร็วสูง ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ ระบบความปลอดภัยภายในก็จะได้ทั้งแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับเผื่อกรณีที่ฉุกเฉิน ถ้าเราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเครื่องเสียงเนี่ย ระบบก็จะโทรหา หนึ่งหกหกเก้า ได้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ สำหรับที่นั่งตอนหลังผมเพิ่มเติมเบาะแคปให้กับคุณลูกค้านะครับ นั่งสบายนะครับ ศีรษะไม่ติดเพดาน ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับที่จัดโปรโมชั่นในวันนี้ให้กับคุณลูกค้าสำหรับรายนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์นะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียด หรือว่าสนใจแคมเปญแบบไหน สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถฟรีถึงบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนที่ผมจะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่เด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ